บ นี่อาหารเย็น โดยฝีมือข้าพเจ้าเอง ปลาหมึกแดดเดียว เมื่อเช้ามีกุนเชียงปลา กุนเชียงปลาสิงห์บุรีนิดหน่อยนะคะ นี่ผัดบวบใส่ไข่ไข่สี่ใบ แล้วก็อันนี้กะเพราหมูหมัก ผัดแบบแห้งๆฝีมือดีมาก อร่อยโคตร ส่วนอันนี้เป็นอาหารเมื่อเช้าค่ะดอกแครผัดน้ำมันแล้วก็ผักบุ้งผัดน้ำมันเหมือนกันนี่ค่ะ ทานข้าวเย็นกันค่ะ อาหารเย็นวันนี้เหมาะกับฝนตกๆแบบนี้นะคะ วันนี้มีปลาหมึกทอดแดดเดียว ผัดกะเพราหมูหมัก นี่ แล้วก็เอ๊ะบังเอ่อผัดบวบใส่ไข่ ให้ดูอีกรอบ แล้วก็จะมีน้ำพริกกะปิกับผัดดอกแครผัดน้ำมันบวบของเมื่อเช้านะคะ แล้วก็อันนี้ของตอนเย็น อร่อยมาก